เอาพอครับพอครับก่อนจะเกินเลยไปกว่านี้นะฮะ จะจะออสโมซิสรวมกันแล้วนะฮะ โอเค
โอเค เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าเต้นไม่เป็น พอถึงเปิดเพลงมาเต้นยับเลย
โอเคงั้นต้องให้พี่อัดเลือกหนึ่งคนแล้วที่ได้กระต่ายสีชมพู
โอเค เลือกเลือกหนึ่งคน
ครับตัวเดียวในเซิร์ฟเวอร์เลยคนไหน
อยาก เอาใครดีพี่ใครดีพี่พี่บอยพี่พี่ช่วยผมเลือก ทุกคนทุกคนเห็นเห็นเห็นว่าไง อะไรนะ มองมองหมดเลย มองทุกคนเลย อะไรนะครับพี่ใครดีอะเอาเอาเอาน้องคนน้องคนนี้ก็ได้ครับน้องคนนี้
อ่าน้องคนนี้นะเดี๋ยวน้องคนนี้จะได้กระต่ายแต่งบ้านสีชมพูตัวเดียวในเซิร์ฟเวอร์ไปเลยนะฮะ
นี่นะคะ
โอ้ตัวเดียวเลยเหรอครับ
ตัวเดียวครับ
โอ้จริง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 ๆผมว่าในในในวันนี้ วันนี้ผมว่าทุกคนมาแล้วถ้าเกิด ผมผมอยากขอให้ทุกทุกคนได้ทุกตัวคนละตัวเลยได้ไหม
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้
ขอขอขอแทนขอแทน
เอาอย่างนี้ ถ้าพี่อาจขอผมกล้าให้พี่
อ่าแล้ววันนี้ทุกคนได้คนละตัวใช่ไหม
แต่ผมต้องให้พี่อ้อนหน่อย อ้อนอ้อนอีกนิดนึงอ่ะ
อ้อนอ้อนอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ Club Mstar วันนี้ก็ไหนๆก็เป็นเกียรติให้ให้พวกผมมามาเล่นดนตรีวันนี้แล้วก็เป็นเกียรติให้ผมอีกสักอย่างแล้วกันนะแจกให้น้องๆคนละตัวแล้วกันนะ
โอเค เอาไปเลย
ขอบคุณ
นะฮะนอกจากกระต่ายสีชมพูแต่งบ้านแล้วนะฮะ กระต่ายสีดำแต่งบ้านที่เราเล่นเกมไปก่อนหน้านี้นะฮะ เพื่อ yesterday ที่ขอนะฮะ เอาไปทั้งคู่เลย
ทุกคนที่ลงทะเบียนงานในงานวันนี้นะคะ รับไปเลยฟรีๆคนละคู่นะคะ
นะต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ ลงได้เลย.